สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้ มีรถมาแนะนำเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นอิสกิ ที ยู สองหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับ รถ ยี่สิบเอ็ด แรงเครื่องยนต์สามสูบนะครับ อุปกรณ์ตัวรถใบดัน แล้วก็ผานนะครับ อ่า คันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ โฟวินขับเคลื่อนสี่ล้อ สีสันสวยๆเลยนะครับ อืม รุ่นนี้อ่าเกียร์ เกียร์ถอยมีสองเกียร์นะครับ อ่ารวมกันนะจะเป็นตัวนี้เป็นสิบเกียร์แล้วก็มี slow high นะครับ รวมเกียร์ถอยมีสิบเกียร์ แล้วก็ มี slow high ก็เป็นยี่สิบเกียร์นะครับ ตัวนี้ ยี่สิบ ยี่สิบเกียร์รวมเกียร์ถอย เกียร์ก็จะเข้า หนึ่งตัวนี้ถอยหลังนะครับ แล้วก็ เกียร์สอง เกียร์สาม แล้วก็เกียร์สี่ อันนี้เกียร์ถอยนะครับ แล้วก็เกียร์ห้า ยางก็พอใช้ได้นะครับ อ่าตัวนี้อ่าตัวนี้ปรับไฟฟ้านะครับก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ผานเป็นผานห้านะครับใบ ผานห้าใบนะครับ ยี่ห้อฮุยนะครับผานฮุย ก็สวยเครื่องเกียร์ดีระบบอ่าใช้งานได้ สตาร์ทติดง่ายนะครับเครื่องร้อนสตาร์ทติดง่ายยางใหม่หนึ่งเส้นนะครับ ยางขึ้นนะครับ หางก็ขึ้นปกตินะครับ ช่างไกลลองขับไปหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกอ่า ให้ช่างมาลองขับให้ดูนะครับ วิดีโอใช้งานได้นะครับ เกียร์เข้าได้ทุกเกียร์นะครับ ไม่ โฟวินใช้งานได้นะครับ สำหรับครอบครัวเล็กๆนะครับเอาไปทำสวนนะครับคันนี้รถยี่สิบเอ็ดและยี่สิบเอ็ดแรงนะครับ เครื่องยนต์สามสูบนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดับแล้วสตาร์ทดูใหม่เดี๋ยว ดึงดับมันจะมี ตัวข้างล่างตัวนั้นดึงดับ เปิดไฟดิเปิดไฟ อ่าไฟหน้าติดนะครับ ลองเปิดไฟเลี้ยวดิไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวติดไหม ไฟเลี้ยวไม่ติดนะครับไฟหน้าติด ยกหาง อ่าตัวนี้อ่ากระบอกปรับ หางนะครับอ่าปรับฐาน ยังใช้งานได้นะครับเป็นปรับไฟฟ้านะครับ ปั่นวิดีโอให้หน่อย ปั่นวิดีโอให้หน่อย วิดีโออยู่ไม่อยู่ตรงนี้ ไอ้ฝั่งนู้น วิดีโอใช้งานได้นะครับ มันมีกี่เกียร์ มีกี่เกียร์สี่เกียร์มั้ง ไม่ ฝั่งนี้เป็น พี ดี โอ มี มีสามเกียร์นะครับ พี ดี โอ มีสามเกียร์ ใช้งานได้ทุกเกียร์นะครับเอาไปตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าหรือปั่นโรตารี่นะครับราคา เก้าหมื่นห้าพัน ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับฐานก็ยังดีๆอยู่นะครับ ยางใหม่หนึ่งเส้นนะครับเปลี่ยนมาใหม่ๆ ตัวเลขยังอยู่เลยนะครับยาง เก้าจุดห้า ขอบยี่สิบสองนะครับ ไฮดรอลิกก็ปกตินะครับรั่วซึมมีบ้างนะครับ เดี๋ยวดูล้อ อ่าล้อก็มีหลวมบ้างนะครับตามอายุโฟวินใช้งานได้นะครับ ซึมไม่มากนะครับอ่า เดี๋ยวดูเครื่อง เครื่องมีไอบ้างนะครับ หม้อน้ำปกตินะครับ เครื่องเป็นเครื่องสามสูบนะครับ เครื่องยนต์สามสูบ ดีเซลสามสูบ ครับ สนใจนะครับ ราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ อ่า ติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ สวัสดีครับ